สวัสดีครั
โอเคคร
บ
สวัสดีคัรับ
บ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเรา channel Fanboys
เย่
เย่วันนี้ นานแล้วที่เราไม่ได้ทำคอนเทนต์ของน้องเราคนนี้ นั่นคือ
พี่ใบเนาะ
พี่ไบร์ทนั่นเอง เพราะพี่ไบร์ทไม่ค่อยมีคอนเทนต์ให้เราทำเลยคิดถึง
คือ ไม่แต่เราก็น่าเกลียดมากนะ
ยังไง
ว่า
ไปออกปุ๊บทำปั๊บไม่รอป้าเลย
อ่ะ
<laughs> ไม่ได้ <laughs> รอไม่ได้
ไม่รอจ้ะ เพราะว่าเราคิดถึงน้องรักคนนี้มากนานแล้วที่เราไม่
เออ
เออ
ได้ทำปุ๊บมาปุ๊บพับเลย
อืม
ใช่เพราะพี่ไบร์ทอะทัวร์คอนเสิร์ต
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเนาะช่วงเนี้ยเออเดี๋ยวทัวร์
เออ
อืม
ต่างประเทศบ้างหรือในประเทศบ้างนู่นนั่นนี่
บินเป็นนกเลย
โอ้ยแต่เดี๋ยวมีแล้ว
ฮะ
คอนเสิร์ต Kingdom ไง
The Kingdom
เออ The Kingdom ใช่เพิ่งประกาศมาเนาะว่าเป็นพี่ไบร์ทเป็นหนึ่งในศิลปินที่จะได้ขึ้นคอนนี้ด้วย
เออเดี๋ยวมีแล้ว มาดูว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไรแล้วก็จะดูว่ามีในคอนเสิร์ตหรือเปล่าไปฟังก่อนจ้ะ
ไปจ้า
ป่ะ
รถสวยอ่ะ
เอาไอ้รถคันที่นางถ่ายลงไอจีใช่ไหม
ใช่
ตอนแรกนึกว่า
เชี่ยผม
โอ้ย
ซื้อมาใหม่
คือแบบ classic car นะจ๊ะอันเนี้ย
เออภาพเพิ่มสวยจังเลย
เท่
อืม
เมื่อทุกนาทีมีร้ายและดีไม่ใช่ที่มีแต่ง่ายได้ก็ล้าบางทีก็ล้มบางทีแต่เรื่องดีๆก็มีอภัยแพ้ได้ใครก็แพ้ ร้องไห้ไม่ใช่อ่อนแอใครคิดยังไงหากฉันจะไป ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวล้มลงแล้วไง ก็แค่ยืนขึ้นมาแค่ได้เลือกทาง อย่ามัวแต่รอชะตา แม้ปลายทางของฉันยังห่างแม้ต้องเจออีกแสนล้านอย่างรู้แค่ใจของฉันจะผ่าน เหมือนที่ผ่านมา So far I've come And I will go even it's a long run ฉันก็จะลองมันแม้แสนไกลไม่เสียใจ So far I've come
โอ้ นีออน
And I will go even it's a long run ฉันก็จะลองมันเพราะเป็นทางที่ฉันเลือกไป
นีออน วงปาร์ตี้ใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
ก็แค่ยืนขึ้นมาแค่ได้เลือกทาง อย่ามัวแต่รอชะตา แม้ปลายทางของฉันยังห่างแม้ต้องเจออีกแสนล้านอย่างรู้แค่ใจของฉันจะผ่าน เหมือนที่ผ่านมา
แต่รถเท่นะ
อืม
So far I've come
โอ้ยมีภาพในคอนด้วย
อืม สวยอ่ะ
And don't go even it's a long run ฉันก็จะลองมันแม้แสนไกล
ได้เล่น MV กับพี่ไบร์ทไหมนะ
ไม่เสียใจ
พี่ไบร์ทเอาวันไหนมาภาพในคอน อ่ะ
So far I've come
เอาป้าลงมาเมื่อกี้
<laughs> อ๋อ
And don't go even it's a long run ฉันก็จะลองมันเพราะเป็นทางที่ฉัน
ป้าแทน เหรอ พี่ไบร์ทไปรับ ป้า โอ้ยสวยจังเลย
เลือกไป
แสงสวยจังเลยอ่ะ
เนาะ
เออ ภาพสวยมากเพลงก็เพราะมาก มันเปิดประทุนเหรอพี่เอกใช่ปะ
แม่เปิดหลังคา
โอ้โห
อ๋อ
รถ
โอ้โหสวยมาก
อืม ดีดี
อืม
สวยมาก
อืม
ใครแต่งอ่ะ
เจ๋งอ่ะ
พี่แอม
พี่แอมเหรอ
พี่แอมพี่แอม
พี่แอมแต่ง
ว่าแล้ว
รถ เพราะว่าฉั
เพลงดีอ่ะ
นแอบไปเห็นพี่แอมทวิต
อ่า
ในเอ็ก
แล้วพี่ไบร์ทมาตอบ
อืมพี่แอมบอกว่าแบบ
อืม
แต่งมาจากเรื่องจริงชีวิตจริงของพี่ไบร์ท
ก็จากชีวิตของพี่ไบร์ทแหละใช่ไหม
อืมว่าแบบมีทั้งโชคดีโชคร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ เออมันมีล้มลุกคลุกคลานกว่าจะแบบมาได้ถึงวันนั้น
ก็เหมือนในเนื้อเพลงเมื่อกี้ไงล้มลงแล้วไงไง
อืม อืม
คือชีวิตพี่ไบร์ทแบบมันไม่ได้ง่ายอ่ะ
ก็แค่ลุกขึ้นยืนใหม่ เออจริง
แบบเออมันก็อย่างเงี้ยแหละ
ก็
คือ
อย่างที่เราเห็นแล้ว
ใช่เลย
สัต
ที่ผ่านมาเพราะเราอยู่กับน้องมาอย่างน้อยก็3 ปี4 ปีแล้วเนาะเข้าปีที่สี่แล้วอะ
อืม
อืม
เราก็เห็นมา
แต่สิ่งที่เรารู้สึกได้นะ
ทุก
เพลงแม่งโคตรพี่ไบร์ทเลยอ่ะ
อืม
จริง
ใช่
สไตล์ต่างๆการร้องเนาะ
คือแบบแม่งโคตรพี่ไบร์ทเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่เลยอ่ะเออ
แต่เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ผ่านๆมาเนาะมันเป็นเพลงที่ใช้ลมน้อยน้อยสุดแล้วเนาะที่เราฟังมาเพลงอื่นๆมันจะใช้ลมเยอะมากอ่ะที่พี่ไบร์ทร้องมาเพลงก่อนหน้าแต่เพลงเนี้ยเหมือนเป็น
แล้วมัน
มันเป็นเพราะเสียงเขามันออกแหบๆอะเออ
รีแลกซ์โหมด รีแลกซ์โหมด
เอออะไรอย่าง เออเออ
จริง ก็
คือแบบว่ามันให้ความรู้สึกแบบชิลเอา
ใช่ เข้าใจชีวิตอะ
เอาจริงๆคือเพลงนี้เหมาะแก่การหลังจากเที่ยวเสร็จแล้วไปกินข้าวต้มแล้วเพลงขับรถกลับบ้านอะ
เออ
เป๊ะเลยอ่ะ
<laughs> มัน
คือ มันร้องตามง่ายกว่าเพลงอื่นๆนะส่วนตัว
ใช่ใช่ใช่
อ่า จริง
เพราะว่าอย่างที่บอกแหละมันไม่ได้ใช้ลมเยอะเพราะว่าเพลงอื่นๆพี่ไบร์ทมันจะเน้นใช้ลมเยอะแล้วเราเป็นคนธรรมดา เรามัน ร้อง
<laughs>
เหมือนนักร้องอะมันคงร้องตามยากไงแต่พอเพลงเนี้ยมันร้องตามง่ายนะในความรู้สึก
อืม
มีกรูฟแล้วก็โยกตาม
มันก็
ใช่ใช่
สบายๆอะไรอย่างนี้
ให้กำลังใจได้ด้วยเนาะ
เนาะให้กำลังใจได้
ใช่ใช่ใช่กำลังใจได้เลย มันก็คือคนมันก็คือชีวิตหนึ่งชีวิตอะที่มันเดินผ่านและเรื่องราว
คนลบ เนาะ
อืม
มามีทั้งบวกและลบสุขและทุกข์
ใช่ ล้มมันไม่จำเป็นว่าต้องล้มครั้งเดียวเนาะล้มกี่ครั้งก็ได้ถ้าเราลุกขึ้นยืนเรากล้าที่จะลุกขึ้นยืนใหม่เนาะ
ว่า เออ ลุกก็เดินต่อถามมีใคร
อืม
อืม
ล้มลงมาแล้วนั่งแผะอยู่เฉยๆแล้วไม่ลุกอ่ะมันก็ต้องลุกอยู่ดีอ่ะ
ถูกถูกเนาะ
เนาะ
แล้ว MV เขาก็ทำแบบ
ถึง
ขับรถเนาะเหมือนเป็นการเดินทางอะ
ใช
ใช
ชีวิ่ตขอ่งพี่ไบร์ทเลยอะ
การเดินทางของเขาไงเออเนี่ยนะ
การเดินทางมาเรื่อยๆแล้วแบบเจอฝนบ้างอะไรบ้าง
แล้วเราก็ได้เห็น อื
มาสุดท้ายแล้วก็มาเจอพระอาทิตย์แบบ
ม แล้วเราก็ได้เห็นภาพคอน
อืม
โอ้ยภาพคนสวยด้วยเนี่ย
ภาพคอนมีคอนญี่ปุ่นก็มีใช่ไหมเหมือนจะมีญี่ปุ่นด้วยปะ
ไม่ มั่นใจว่าไม่มีไหมแต่
มีอันหนึ่งที่มันเป็นฮอลหรือฮ่องกงหรือที่ไหนที่เป็นฮอลแบบฮอลตรงอ่ะแล้วมันจะมีอันหนึ่งที่เป็นอิมแพกอ่ะเราเห็นละ
ถ้าที่ไทยอะมีแน่นอน
อันที่เราเห็น
อ่า
อืม
เป็นอิมแพกแต่ว่ามันมีอันหนึงเป็นฮอลญี่ปุ่นหรือฮ่องกงไม่รู้ที่แบบว่าที่ใบใส่หมวกนี่แหละ
น่า ก็น่าจะมีน่าจะตัดแบบไอตอนรันทูมาอะไรเงี้ย
เออ เออนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าภาพคอนที่เป็นคอนเลยอ่ะน่าจะเป็น
แล้วเอา footage มาใส่
อืม
ของไอโฮมปาร์ตี้ที่ศูนย์สิริกิติ์นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่าใช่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 
เอออันนั้นน่ะ
ทะเลดาวสวยเนอะอันนั้นน่ะ
หืม ทะเลดาวสวย
สวย
เดี๋ยวนะอันนั้นมันน่าจะอิมแพกป่ะไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะ
เออมันเป็นภาพที่แบบ
ไม่ไม่ศูนย์สิริกิติ์พี่เพราะว่าไอ้ไฟสี่เหลี่ยมข้างบนน่ะเออผมจำได้
ใช่ อ๋อศูนย์พิกิตเหรอ อ๋อโอเค
อืม ที่ศูนย์สิริกิติ์
ดี
ก็เลยถามไงว่าไม่รู้พี่ไบร์ทตัดวันไหนมาเพราะว่าตอนไปดูไปวัน เดียวไง
อ๋อเผื่อว่า
<laughs> จะ
อย่า
เพื่อจะได้
จะเป็น
มีส่วนร่วมว่าอย่าง
เพื่อจะได้เป็น
โฮมเอ็มวี
นั้น
เออเพื่อจะได้เป็นส่วนหนึ่งใน MV นี้
ลุงลุงอย่าลืมไปแคปแล้วก็มาโยงนะว่านี่ฉันอยู่นี่
<laughs> ซูมดูเหรอซูมดูว่าเห็นไหมเหรอ
เออฉันอยู่ตรงนี้
<laughs> แรงนะ
ไม่ไม่เอาแค่บอกแค่แปะ location พอว่าฉันอยู่ตรงนี้แล้วก็
เออ
<laughs>
แล้วก็คิดไปว่าฉันได้ร่วมแล้วจบจบ
ตรงนี้
คิดไปว่าพี่อไบเอาวันที่เราไปมาเนาะเออแค่นั้นแหละความเพื่อความสบายใจ
ถูกต้อง ถูกต้อง เธอ
<laughs> โอ้ยดีเพลงดีเพลงเพราะ
เพลงดีเพลงดี
เออดี
เนื้อเพลง
ก็ไปหา
ฟังแล้วติดหูเลย
มันดี
ฟังได้เนาะ
ความหมายดีอืมความหมายดีเนื้อเพลง
ไปหาฟังกันได้ใน YouTube นะจ๊ะ
เชิญ จ้า
Cloud9 Music จ้าเอ้ย Cloud9 Entertainment
ใช่
ไอ้คานาย
ไม่ใช่ Cloud9 Music
เออ
เอนเตอร์เทนเมนต์
Cloud9 Entertainment
แล้วก็ไปปั่นยอดวิวปั่นอะไรกันได้
ใช่แล้วเราหวังว่าวันที่1กับวันที่2มิถุนาเราจะได้ฟังเพลงนี้ใน Impact Arena
ถูกไปฟังกันลองลันจ้ะ
ใช่จ้า
ไปสำหรับ คลิปนี้พวกเรานะจ๊ะ reaction ของ MV ลองรันของพี่ไบร์ทเนาะไปก่อนละจ้าแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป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 
บาย